กุ้งสุทธิราชเริ่มมีหวังแล้วหลังน้องสาวป่วยขั้นวิกฤตไม่รู้สึกตัว หลายคนยังทราบและเป็นห่วงไม่น้อย เมื่อกุ้งสุทธิราชนั้นได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวช็อกว่าน้องสาว น้องวริดาวงเทวันกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หกหก ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัว และล่าสุดเราจะพาทุกท่านเปิดอาการล่าสุดของน้องสาวของกุ้งสุทธิราชว่าเริ่มมีหวังแล้วหลังป่วยวิกฤตไม่รู้สึกตัวกว่า ยี่สิบ วันจากกรณีที่ก่อนหน้านี้คุณกุ้งสุทธิราชและคุณจิ้งหรีดขาวได้ออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตาถึงอาการป่วยของน้องสาวโดยได้บอกค่ะว่าตอนนี้อาการยังคงน่าเป็นห่วงพบอาการแทรกซ้อนอวัยวะภายในหัวใจเต้นผิดปกติต้องทำบอลลูนหัวใจด่วนไตและปอดติดเชื้อไม่รุนแรงที่ห่วงสุดคืออาการที่สมองผล เอ็ม อาร์ ไอ พบสมองขาดเลือดยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและไม่รู้สึกตัวต้องรอดูอาการวันต่อวันและทางด้านคุณกุ้งสุทธิราชตอบด้วยเสียงสั่นเครือพร้อมกับวอนขอปาฏิหาริย์แม้ความหวังเรียบหรี่ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ขอให้น้องสาวมีอาการตอบสนองขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดีและก็ยังบอกว่าจนถึงวันนี้ครอบครัววงเทวันก็ไม่เคยหมดหวังไม่ว่าจะนานแค่ไหนขอให้น้องฟื้นขึ้นมารับรู้ว่าทุกคนรักห่วงใยและส่งกำลังใจมาให้จากทุกทิศทางและล่าสุดเราจะพาทุกท่านเปิดอาการล่าสุดของน้องสาวของกุ้งสุทธิราชเริ่มมีหวังหลังจากป่วยขั้นวิกฤตไม่รู้สึกตัวโดยทางด้านเพจคนลูกทุ่งนั้นได้โพสต์อัปเดตหลังไปเยี่ยมวรดาวงเทวันหรือว่าน้องสาวของคุณกุ้งว่าผู้บริหารสถานีคนลูกทุ่งหนึ่งร้อยสามมาเยี่ยมวิรดาวงเทวันอัปเดตอาการทิศทางที่ดีผู้บริหารสถานีคนลูกทุ่งหนึ่งร้อยสามเดินทางมาร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวันหลังจากวิรดาวงเทวันพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าวันแล้วโดยอาการล่าสุดอวัยวะต่างๆยังคงทำงานเป็นปกติเหลือแต่เรื่องของสมองรอทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อเช็คเรื่องของสมองที่บวมส่วนอาการต่างๆเริ่มดีขึ้นโดยกุ้งสุทธิราชวงเทวันหวังปาฏิหาริย์ให้น้องสาวฟื้นและได้สติขึ้นมาโดยภาพรวมแล้วเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการรักษาตัวในครั้งนี้เพจคนลูกทุ่งรวมทั้งแฟนคลับรวมส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวันกันอย่างมากมาย